ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรี ในรายการเกษตรอ้อยแอแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ แอ๊ตเสรีก็สิพามาเบิ่งสวนป่า สวนป่าที่ เฮาสร้างขึ้นมาเองเนาะค่ะ ก็คือปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจเนาะค่ะเนาะ จะเป็นยางนา เป็นประดู่ เป็นพะยอมเนาะค่ะ มะค่าโมง ปลูกผสมผสานกันไว้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แอ๊ตเสรีสิเน้นเป็นยางนาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายางนานี่ก็สิมีประโยชน์หลายด้าน บ่ว่าสิเฮ็ดให้เกิดเห็ดป่าเนาะค่ะ แล้วก็สิเลี้ยงมดแดงนำ อันนี้ก็คือ การที่วางแผนไว้ ที่สิปลูก ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ ใหญ่เร็วอยู่ค่ะ ที่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ปีที่แล้วหรือว่า อัปเดตมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ปีนี้เป็นป่าใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง พอดีนี่ช่วงหน้าแล้ง มันก็สิเลยบ่เขียวชอุ่มจักหน่อย แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่นี่ก็สิคุ้ม คุ้มหญ้าแล้วค่ะ จดกันแล้ว ระยะการปลูกนี่ก็สิเป็น สามเมตรครึ่งเนาะค่ะ แต่ตามที่เอ่อ ตามวิชาการก็สิเป็นสี่เมตร แต่ว่าแอ๊ตเสรียับเข้ามา นิดนึงค่ะ มันจะได้ มันสิได้เป็นพุ่มจดกันเร็วๆนะคะ ถ้าพุ่มมันจดกันแล้วนี่ หญ้าก็สิบ่ค่อยขึ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหน้าฝนนี่ เห็ดก็สิเริ่มออกแล้วค่ะ ชุดนี้ก็ประมาณ มันมีหลายหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแอ๊ตเสรีก็สิแบ่ง แบ่งเป็นหลายรุ่น เพราะว่า เฮาสิมาลงทุนทีเดียวนี่มันก็สิ บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆทยอยทีละรุ่น ก็สิมีชุดสามปี สี่ปี สองปี อันนี้ก็เป็นชุดสามปีนะคะ นี่ใหญ่แล้วค่ะ ต้นก็สิประมาณส่ำขา พื้นที่สิบไร่ค่ะ สำหรับปลูกป่าอย่างเดียว เฮ็ด สิเฮ็ดเป็นป่าชุมชน เฮ็ดเป็นป่าเศรษฐกิจเนาะค่ะ ยามมดแดงเราก็สิได้มาแหย่อยู่สวนเรา แล้วก็ยามเก็บเห็ดก็สิมาเก็บอยู่สวนเจ้าของ บัดนี้สิมาอัปเดตรุ่นน้อยเลยค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าเพิ่งลงไปเมื่อตอนหน้าฝนนะคะ ตอนหน้าฝนลงที่เอากล้ามาประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกล้าเนาะค่ะ บ่รู้ว่าสิยังบ่ ก็เลยมาสำรวจเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งแล้วเนาะค่ะ อุ้ยยังอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นยางนาเนาะค่ะ ชุดที่ว่า แอซิเลียน พา ยายสินมาปลูกตอนนั้นก็สิมีป่ามันอยู่เนาะค่ะ แต่ตอนนี้ก็กู้มันออกแล้วค่ะก็สิแซม ปลูกแซมระหว่างร่องเนาะค่ะ อันนี้ก็ไถกบหญ้าไว้ถ้าลงมันสำปะหลัง ปีนี้เสียหายหลายค่ะ เพราะว่า ฝนตก ตกจนมันเน่าเบิดค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่มเนาะ มันเน่าเบิดค่ะ แต่ว่าก็ต้อง บ่ต้องเสียใจโดนเนาะค่ะ ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ มันเน่า ก็บ่ได้ทุนบ่ได้หยังค่ะปีนี้ขาดทุน แต่ก็ยังสู้ต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็มีรายได้หลายทางมีงานประจำ อันนี้ทางเกษตรก็ให้ตากับยายเบิ่งให้เนาะค่ะ ส่วนเราลงทุนมันไปก็เออ บ่เป็นหยังค่ะ สู้ใหม่ เงินเบิดแล้วเราก็หาใหม่ อย่าไปผิดหวังโดนค่ะ เดี๋ยวมันสิเสียกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือบ่รู้สิม่มแล้งบ่เนาะค่ะ พู้นล่ะแอเซรีก็ มาเบิ่ง ว่ามันยังบ่ โอ้ยเนี่ยค่ะ ยังยังอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นประดู่เนาะค่ะเนาะนี่ ยังอยู่ สองสามปีพู้นล่ะค่ะ มันยังค่อยสิเห็นว่า ต้นใดขึ้นต้นใดบ่ขึ้น ก็ปลูกแซมไปจั่งซี้ค่ะ จักว่า ตายแหน่ยังแหน่ หาบ่เห็นแล้วบัดนี้ โอ้เห็นเห็นอยู่ค่ะ อันนี้สิเป็นต้นพะยูงบ่ นี่ค่ะ ต้นพะยูงเนาะค่ะเนาะ ผสมประสานกันไปเนาะค่ะ ยังแหน่ตายแหน่ เนี่ยค่ะ ถ้ามุมแรงนี่ไปอะค่ะ ถือว่ารอด ถือว่ารอด เปอร์เซ็นต์การรอดก็บอกบ่ถูกเลยค่ะ เพราะว่ายามแล้งก็แล้งหลายหลาย นี่ก็ยางนายังยังอยู่ค่ะ ยามฝนก็ตก ภัยธรรมชาติค่ะ หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พู้นล่ะค่ะ พื้นที่ว่างที่ว่าเรายังบ่เห็นต้นไม้ ปลูกไว้รอบนี้ก็น่าจะเจ็ดร้อยกา ดูเบิ่งสภาพค่ะ แต่ว่าสภาพจั่งซี้ยังรอดแน่นอนค่ะ ถ้าม้มแล้งได้เนาะ รอดแน่นอน แล้วก็สั่วสิเห็นเป็น เป็นป่าแบบนี้ก็ใช้เวลาสองถึงสามปีค่ะ ถึงจะเป็นเห็นเป็นป่าแบบนี้เนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ร่มรื่นขึ้นเด้อค่ะ จากพื้นที่แห้งแล้งเนาะค่ะเนาะ แต่ชาวบ้านเราส่วนใหญ่เพิ่นก็สิว่าปลูกเสียพื้นที่คือบ่เฮ็ดการเกษตรจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าแอ๊ตเสรีมองมองการไกลเนาะค่ะว่าเฮ็ดการเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ย มันก็ได้เงินเป็นปีปีอยู่ แต่ว่าการที่เราปลูกป่าไว้เนี่ยค่ะ ได้ประโยชน์หลาย ประโยชน์หลายด้านเนาะค่ะ ถ้าต้นไม้ใหญ่แล้วพอใช้งานได้แล้วนี่ มันก็สามารถเป็นทรัพย์สินในอนาคตให้ลูกหลานได้เนาะค่ะเนาะ ถึงว่าเราสิบ่ได้รายได้จากพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นกอบเป็นกำหรือเป็นประจำทุกปี แต่เราก็สามารถเอาไว้ใช้อนาคต ใช้ประโยชน์ เก็บเห็ดเก็บหยังซี้ล่ะค่ะ แหย่ไข่มดแดงซี้ล่ะ เพิ่มออกซิเจน ให้ลดโลกร้อนจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้แนวความคิด คนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็ลองปลูกถิ้มไว้เนาะค่ะเนาะ ตามหัวไร่ปลายนา บ่ต้องหลายดอก สิบยี่สิบต้นจั่งซี้ค่ะ เห็นเป็นอย่างอย่างน้อยก็เป็นร่ม เพิ่มความชุ่มชื้น แต่กี้แต่ก่อนน่ะค่ะ พื้นที่ตรงนี้มันบ่มีต้นไม้เลยเดะ บัดนี้มันก็สิร้อนค่ะ บ่มีร่มบ่มีหยัง ตอนนี้ร่มเย็นแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนป่าเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็ติดตามผลงานแอ๊ตเสรีไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าสวนป่าหรือว่าการปลูกเกษตรอิหยังนี่ มันสิพัฒนาไปหรือว่าต่อยอดไปในทิศทางใดเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ